สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุทุกคนนะคะ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศสวยๆ ที่ไอคอนสยามนะคะ เปิดน้ำพุกันค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ คนหลายหลายพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC วัดสุขุทุกคนเนาะค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยจ้า
ขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ และพบกับรอบถัดไปในเวลา 20 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ It's our great pleasure to present the
เบิดแล้วค่ะทุกคน เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ปล่อยน้ำพุก็ได้จบลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คนหลายคักยามแลงๆเนาะค่ะ มาชมบรรยากาศที่ไอคอนสยามเด้อค่ะพี่น้อง ยามแลงๆเด้อค่ะเด้อ คนหลายแฮงอีหลีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จบไปแล้วเนาะค่ะ ปล่อยน้ำพุเนาะค่ะ เพิ่นจะปล่อยชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มาบ่ทันชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นจะปล่อยน้ำพุเป็นชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง ทักทายสวัสดีเด้อจ้า สบายดีเด้อ มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวสายอีกแล้วเด้อค่ะ ช่องสาวสายพาเลาะพาแซ่บเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวสายก็พาเลาะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง พาเลาะชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะ พามาเลาะชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ ขอโฆษณาเข้าคลิปไวๆ เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศเนาะค่ะ อันนี้ก็น้ำเนาะค่ะ น้ำที่เขาเจ้าปล่อยน้ำพุเนาะค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลงๆ เย็นๆ พี่น้อง เรือมาแล้วจ้า เรือมาแล้ว เรือลำใหญ่มาแล้ว สวยๆ งามๆ เลยเนาะค่ะเนาะ มาชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ นำกันเนาะจ้า บรรยากาศลมเย็นเย็นพี่น้อง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หลังไอคอนสยามเด้อค่ะ หลังห้างไอคอนสยามเด้อค่ะเด้อ พี่น้องได้มาชม ได้มาเที่ยวมาชมกะออกมาข้างนอกเนาะค่ะ ข้างนอก มันจะแหล่งท่องเที่ยวเนาะค่ะ ชมบรรยากาศเย็นๆ ชมบรรยากาศเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือไอคอนสยามเด้อค่ะ อันนี้ก็คือห้าง บรรยากาศห้างไอคอนสยามเด้อค่ะพี่น้อง ตึกสูงๆ เนาะค่ะ มาก็มาแวะมาเที่ยวมาชมเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศสวยงามมากๆ เลยค่ะ มื้อนี้สาวสายก็พาเลาะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง พาเลาะ พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศ มื้อนี้ก็คนหลายสมควรเด้อค่ะพี่น้อง คนหลายแฮงเนาะค่ะ ออกมาข้างนอกยามใดก็คนหลายข้างนั้นเนาะค่ะเนาะ ออกมายามใดก็คนหลายหลายเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสายก็ได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะ บรรยากาศยามแลงเนาะค่ะ ค่ำคืนที่ไอคอนสยาม อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอให้สาวสายฝากเป็นกำลังใจให้สาวสายแหน่เด้อจ้า สาวสายก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละจ้า มีเวลาก็สิได้อัดคลิปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะ เมื่อใดมีโอกาสมีเวลาก็ได้ออกมาถ่ายคลิปบรรยากาศสวยๆ ไปฝากพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าก็สิได้ออกมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ